ตอนที่ 614 ชื่อตอนว่าหญ้าหมาป่าโลหิต ว้าว มีมนุษย์อยู่ที่เมืองหินเรียบแห่งนี้ด้วย ฝูงชนมองดู Li Qi ye ราวกับพวกเขาเห็นสัตว์ที่แปลกใหม่ ฉากนี้เกิดขึ้นตลอดไม่ว่า Li Qi ye จะเดินไปที่ใด ชีห้าวนั้นค่อนข้างอายที่กลายเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจจากสายตาจำนวนมาก ดังนั้นเขาจึงเอ่ยกับ Li Qi ye พี่หลี่ไม่ต้องเป็นห่วง เพียงแค่มีมนุษย์น้อยคนที่จะมาที่นี่ Li Qi ye หัวเราะตอบสนอง เขานั้นมีประสบการณ์ในการพบเจอสิ่งต่างๆมามากมาย ดังนั้นเขาไม่เคยกังวลเรื่องแค่นี้ เขารู้สึกว่าเรื่องนี้ปกติอย่างมาก นี่เป็นโลกของหินยักษ์และปีศาจ ดังนั้นจึงพบมนุษย์ได้ยาก เขาได้รับการพิจารณาว่าเป็นสิ่งที่แปลกใหม่ก็ไม่น่าแปลก การพบปะมนุษย์ในชานเมืองเช่นนี้นับเป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดา ชีห้าวไปยังสำนักงานของเมือง ในฐานะผู้ส่งสารและนักปรุงยา เขาจึงมีสถานะอยู่บ้างในสถานที่แห่งนี้ พวกเขาเดินไปถึงใจกลางห้องโถง และต้องการพบกับขุนนางเมืองเพื่อที่จะมอบก้านไผ่ ที่ห้องโถงมีผู้ส่งสารหลายคนที่กำลังเข้าแถวอยู่ รอที่จะได้รับหญ้าจิตวิญญาณ และกลับไปบ่มเพาะ ชีห้าวนั้นเกรงว่า Li Qi ye จะรอนานเขาจึงเอ่ย พี่หลี่ ไปเดินดูรอบๆสำนักงานเป็นอย่างไร ข้าเกรงว่ามันจะต้องใช้เวลานาน กว่าข้าจะแลกเปลี่ยนก้านไผ่ได้ Li Qi ye อมยิ้มก่อนจะพยักหน้า และไปเดินดูรอบๆสำนักงาน แม้ว่าเมืองแห่งนี้จะมีขนาดเล็ก แต่ก็ยังมีผู้ฝึกตนจำนวนมาก อยู่ในสำนักงานขนาดย่อมนี้ Li Qi ye เดินไปไม่นาน เขาก็พบกับสวนสมุนไพร มาเป็นสวนสมุนไพรที่เต็มไปด้วยหญ้าจิตวิญญาณจำนวนมาก อายุของพวกมันอาจจะกล่าวได้ว่ายาวนาน ที่เก่าแก่ที่สุดยังมีอายุหลายพันปี ส่วนสมุนไพรดังกล่าวไม่มีค่าพอในสายตาของ Li Qi ye แต่มันก็ไม่ได้แย่นักสำหรับเมืองเล็กๆที่มีสวนสมุนไพรเช่นนี้ ขณะที่เขากำลังเดินเข้าไปในสวน ก็ได้ยินเสียง โอ้หญ้าหมาป่าโลหิตของข้า ข้าจะต้องทำอย่างไร เจ้าถึงจะเปลี่ยนได้อีกหนึ่งรูปแบบ ข้านั้นรอเจ้ามาหลายปี และทำทุกอย่างที่ทำได้แล้ว แต่เจ้ากำลังจะเหี่ยวเฉาในไม่ช้านี้ หลี่เซียเดินเข้ามาใกล้ เห็นแจกันที่มีหญ้าจิตวิญญาณภายใน มันมีสีโลหิตด้วยรูปร่างที่เหมือนกับหางหมาป่า มันเปล่งแสงหกแสงแตกต่างกัน รอบลำต้น ราวกับว่ามันสามารถหายไปเมื่อใดก็ได้ นี่เป็นสัญญาณว่าหญ้าจิตวิญญาณนี้ใกล้จะตาย มีชายชรา นั่งอยู่หน้าหญ้าจิตวิญญาณ เขานั้นมีผมสีขาวและจมูกของเขาดูแปลก เพียงกว่าตามองหลี่ชือเย่ก็รู้ว่า เขาเป็นส่วนหนึ่งของเผ่าพันธุ์ปีศาจนกกางเขนที่มีการบ่มเพาะที่ดี ชายชรานั้นหรี่สายตาลงเมื่อเห็นหลี่ชือเย่เข้ามาใกล้ การแสดงออกของเขากลายเป็นดุร้ายและเอ่ย เด็กน้อย เจ้าเป็นใคร เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้เพราะ Li Qi ye เป็นคนแปลกหน้าที่อยู่ๆก็เข้ามาในสวนสมุนไพรของเขามันจะแปลกหากเขาทำตัวเป็นมิตร Li Qi ye เอ่ยด้วยรอยยิ้มข้ามากับชีฮาวและนำก้านไผ่มาแลกสิ่งของข้าเบื่อที่จะรอจึงออกมาเดินเล่นข้างนอกชายชราคนนั้นผ่อนคลายลงหลังจากได้ยินเรื่องนี้และเอ่ยโอ้ดังนั้นเจ้าเป็นสหายของเด็กน้อยชีฮาวเองหรือ Li Qi ye มองไปยังหญ้าจิตวิญญาณตรงหน้าของเขาและเอ่ยปู่รู้จักชีฮาวด้วยหรืองั้นหรอชายชราคนนั้นเอ่ยตอบเด็กน้อยชีฮาวนั้นมีความสามารถในการปรุงยาที่ดีแต่เขาก็ต้องทำงานหนักมันน่าอับอายที่ข้าแก่เกินไปที่จะมีสิทธิ์เช่นเขาไม่ฉะนั้นข้าอาจจะดูแลเขาไปแล้วในเวลานี้ชายชราก็มองไปยัง Li Qi ye และเอ่ยถามเจ้าเป็นมนุษย์เหรอสิ่งนี้หาได้ยากจริงๆที่จะพบกับมนุษย์ในโลกนี้ไม่ต้องเอ่ยถึงประเทศนี้เจ้ามาจากที่ใดกัน Li Qi ye ยังคงจ้องมองไปยังหญ้าจิตวิญญาณและเอ่ยข้าเป็นเพียงผู้ฝึกตนที่พเนจรและบังเอิญผ่านมายังภูมิภาคนี้ชายชราพยักหน้ายอมรับและเอ่ยมันดีที่ผู้เยาว์เช่นเจ้าจะท่องเที่ยวไปทั่ว รวมกับเผ่าพันธุ์มนุษย์นั้นหายากอย่างมากในโลกแห่งนี้ดังนั้นหากเจ้าท่องเที่ยวเพียงลำพังเจ้าอาจจะเจอขุนนางสตรีของเผ่าพันธุ์หินยักษ์ถูกใจก็เป็นได้เจ้าควรจะรู้ว่ามนุษย์นั้นเป็นที่นิยมอย่างมากชายชราคนนั้นเป็นคนช่างพูดเขาสามารถสนทนาได้อย่างมีความสุขแม้ว่าทั้งสองจะเป็นคนแปลกหน้า Li Qi ye ไม่รู้ว่าจะหัวเราะหรือร้องไห้ดีหลังจากได้ยินเรื่องนี้เพราะว่าชายชรานั้นกล่าวถูกทั้งมนุษย์หรือสตรีที่เป็นมนุษย์ล้วนเป็นที่นิยมอย่างมากในสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะเผ่าพันธุ์หินตั้งแต่มนุษย์นั้นเป็นคู่ที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการสืบพันธุ์ดังนั้นชายชราจึงไม่ได้มีเจตนาร้ายเมื่อกล่าวเช่นนี้เพราะนี่เป็นข้อเสนอที่ไม่เลว Li Qi ye อมยิ้มก่อนจะส่ายหัวของเขาและเอ่ยหญ้าหมาป่าโลหิตนี้กำลังจะตายหากเป็นเช่นนี้ต่อไปข้าเกรงว่ามันจะอยู่ได้มีอีกถึง3 เดือน ชายชราคนนั้นรู้สึกไม่พอใจและเอ่ยอย่างจริงจังเด็กน้อยคนคนหนึ่งสามารถพูดอะไรก็ได้แต่ไม่สามารถพูดได้ตามอำเภอใจเขาใช้ความพยายามอย่างมากในการปลูกหญ้าหมาป่าโลหิต6รูปแบบและเกือบจะเป็น7ตอนนี้คำกล่าวของ Li Qi ye ทำให้เขาอารมณ์เสียอย่างมาก Li Qi ye มองไปยังชายชราและเอ่ยข้าเพียงแค่กล่าวความจริงหญ้าหมาป่าโลหิตนั้นเป็นหญ้าจิตวิญญาณที่ไม่เลวมันไม่ได้แย่กว่าหญ้ามังกรไหมมันดูเหมือนว่าเจ้าจะพยายามเลี้ยงดูมันอย่างมากหากข้าเดาไม่ผิดหลังจากการเปลี่ยนแปลงมา6รูปแบบมันก็ติดขัดเช่นนี้มาเป็นเวลานานล่าสุดดูเหมือนมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงอีกครั้งแต่มันก็ยังติดอยู่ในระดับนี้ Li Qi ye หยุดชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยเจ้าจึงกลายเป็นใจร้อนเมื่อมันไม่ยอมพัฒนาและให้อาหารมันมากขึ้นข้าเดาว่าปุ๋ยของท่านประกอบไปด้วยเลือดหมาป่าเงินผสมกับขี้เถ้าไม้และน้ำหมาป่าศักดิ์สิทธิ์ชายชราคนนั้นกลายเป็นตกตะลึงหลังจากได้ยินคำอธิบายของ Li Qi ye เขาสูดลมหายใจเข้าลึกและเอ่ย เจ้ารู้ได้อย่างไรกัน เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่รู้เกี่ยวกับสูตรปุ๋ยของเขา และนั่นก็เป็นความลับ แต่ Li Qi ye ก็ยังกล่าวมันได้อย่างราบรื่น Li Qi ye เอ่ยด้วยรอยยิ้ม ก็ไม่มีอะไรมาก ข้าสามารถได้กลิ่นของมัน ดังนั้นข้าจึงรู้ว่าเจ้าใช้เลือดหมาป่าเงิน แต่เลือดนี้ต้องผสมกับขี้เถ้าไม้ และน้ำหมาป่าศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้มันเกิดผลลัพธ์ และเพื่อเพิ่มศักยภาพของมัน Li Qi ye ทำเพียงยิ้ม เมื่อมองเห็นชายชรา จมอยู่ในความมึนงง เขามองไปยังหญ้าหมาป่าโลหิตและเอ่ย มันดูเหมือนว่าเจ้าพยายามอย่างหนัก และมันก็มีค่ากับเจ้ามากหนึ่งจะต้องใส่ใจในการบ่มเพาะพวกมันด้วยหัวใจ เพื่อให้ได้หญ้าจิตวิญญาณที่ดี ฉะนั้นข้าจะให้แนวทางแก่เจ้า Li Qi ye ลูบคางของเขาและเอ่ย วิธีการของเจ้านั้นไม่เลว นี่เป็นวิธีการปกติ แต่มันมีเงื่อนไขว่าต้องอยู่ในสภาวะที่ปกติด้วยข้าสังเกตว่ารากของหญ้าต้นนี้ซีดมาก หากข้าเดาไม่ผิด เจ้าขุดมันออกมาจากสถานที่ที่ชุ่มไปด้วยน้ำและมีซากศพจำนวนมาก เจ้าย้ายสถานที่ให้มัน และนำมันมาปลูกที่นี่ ดังนั้นมันจึงหยุดอยู่ที่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบที่ 6 Li Qi ye ยังคงเอ่ยต่อ นี่เป็นเพราะดินของเจ้านั้นไม่เหมาะสม หลังจากผ่านมาหลายปี มันก็สามารถพัฒนาไปเป็นรูปแบบที่ 7 ได้ แต่ตอนนี้มันกำลังต้องการดินที่เหมาะสมเพื่อที่จะเบ่งบาน ทว่าความอดทนของเจ้าก็ไม่สามารถรอได้อีก และเจ้าก็เลือกที่จะใช้ปุ๋ยสูตรลับของเจ้าหญ้าจิตวิญญาณของเจ้า เกิดในดินแดนที่เต็มไปด้วยหินที่รุนแรง แต่เลือดหมาป่าเงินและส่วนผสมของมันแข็งแกร่งเพียงพอ และนั่นก็ทำให้มันสามารถกลายเป็นรูปแบบที่ 7 ได้ แต่ยังทำให้มันอ่อนแอลงอีกด้วย ในช่วงเวลาที่สำคัญ เจ้าต้องหาแหล่งที่สามารถมอบชีวิตให้กับมันได้ หลังจากกล่าวทั้งหมด Li Qi ye ก็มองไปยังชายชราที่ยังไม่ได้สติ ชายชรานั้น ยืนอย่างโง่งม และสติของเขาก็หายไปอย่างสมบูรณ์ Li Qi ye สามารถบอกส่วนผสมปุ๋ยของเขาได้ รวมถึงแหล่งที่มาของหญ้าจิตวิญญาณนี้ภายในพริบตา ความสามารถนี้มันน่ากลัวเกินไป และบ่งบอกถึงความเข้าใจในการปรุงยา แม้แต่คนแก่อย่างเขาก็ยังไม่ใช่คู่มือ Li Qi ye เพียงอมยิ้มเมื่อเห็นชายชรายืนไม่ได้สติก่อนจะเอ่ย เจ้ายังมีโอกาสที่จะช่วยมันได้ ทำปุ๋ยของเจ้าให้เป็นกลาง และไปยังสถานที่ที่เจ้าพบมัน ขุดดินบางส่วน แล้วนำมาวางรอบๆหญ้าจิตวิญญาณ เพียงแค่นี้ก็สามารถช่วยมันได้แล้ว เรื่องนี้จริงหรอ ชายชราทันใดนั้นก็ได้สติกลับมา พี่ลี ในเวลานี้ ชีห้าวเสร็จจากการแลกเปลี่ยนก้านไผ่ และเดินออกมาข้างนอกก่อนจะโบกมือทักทาย Li Qi ye Li Qi ye เอ่ยกับชายชราเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะไม่ได้เอ่ยสิ่งใด และเดินออกมา ชายชรานั้นตัวแข็งและไม่ได้ยินเสียงของชีห้าวแต่อย่างใด ชีฮาวและ Li Qi ye เดินออกมาจากสำนักงานเมืองชีฮาวเอ่ยถามขึ้นท่านพูดคุยอะไรกับหัวหน้านักปรุงยาหรอ Li Qi ye มองไปยังเขาและเอ่ยถามหัวหน้านักปรุงยาหรอ ชีฮาวเอ่ยชายชราก่อนหน้าท่านปู่เป่ยนั้นเป็นหัวหน้านักปรุงยาของเมืองหินเรียบและยังเป็นนักปรุงยาที่เก่งที่สุดเขาเป็นถึงนักปรุงยาระดับปรมาจารย์เมื่อนานมาแล้วค่ะได้ยินว่าตอนนี้เขาเป็นระดับยอดปรมาจารย์นักปรุงยาสำหรับนักปรุงยาที่มาอยู่ในระดับนี้และเลือกที่จะอยู่ในเมืองหินเรียบนับได้ว่าหายากเขาสมควรจะมีตำแหน่งที่สูง มันเป็นเพียงแค่การพูดกันเล็กน้อย Li Qi ye กล่าวด้วยรอยยิ้มเขาสังเกตเห็นการแสดงออกที่ร่าเริงและตื่นเต้นของชีฮาวจึงเอ่ยถามมันดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างที่ดีเกิดขึ้นกับเจ้า ตอนที่615ตกตะลึงขุนนางเมืองกล่าวว่าข้าได้ทำผลงานครั้งใหญ่ในเวลานี้หลังจากการส่งการไผ่ครั้งนี้เขาจะแนะนำข้าให้กับที่ประชุมแม้ว่าข้าจะไม่สามารถกลายเป็นศิษย์ของนักปรุงยาที่อยู่ภายใต้บรรพชนปีศาจต้นสนโบราณได้ข้าก็สามารถเข้าร่วมกับคนอื่นได้เพียงมุ่งมั่นไปที่การปรุงยาและอย่างอื่นลืมมันไปซะ Li Qi เอ่ยด้วยรอยยิ้มนักปรุงยาเหล่านั้นไม่สามารถสอนเจ้าได้ทุกสิ่งข้าจะอยู่ที่นี่อีกไม่นานและจะสอนเจ้าปรับแต่งน้ำทิพย์พยายามเรียนรู้มันให้มากที่สุดหากเจ้าอยากจะเห็นโลกที่กว้างใหญ่กว่านี้เช่นนั้นการเข้าไปในสภาเมืองก็ไม่ได้แย่นักประเทศไผ่ยักษ์มีค่าพอให้เจ้าอยู่จริงเหรอชีฮาวนั้นรู้สึกตกตะลึงกับข้อเสนอของ Li Qi เย่แม้ว่าเขาจะไม่รู้ระดับนักปรุงยาของ Li Qi เย่เขาก็เข้าใจได้ว่าการปรับแต่งน้ำทิพย์ของ Li Qi เย่นั้นกล่าวได้ว่าน่าเหลือเชื่อแม้ว่าเขาจะเป็นนักปรุงยาฝึกหัดและยอมรับ Li Qi เย่เป็นอาจารย์ตั้งแต่ได้สอนเขาแม้ว่าจะไม่มีการเรียกอย่างเป็นทางการ Li Qi เย่ก็ไม่เคยสัญญาอะไรกับชีฮาวแต่ตอนนี้ตัวของ Li Qi เย่เองบอกว่าจะสอนชีฮาวปรับแต่งน้ำทิพย์ดังนั้นสถานการณ์จึงเปลี่ยนไป Li Qi เย่เอ่ยอย่างใจเย็นอย่าได้กังวลข้าจะสอนการปรับแต่งเพียง 1-2 อย่างแม้ว่าจะไม่ได้ศึกษาเส้นทางสายอื่นในด้านการปรุงยามันอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เจ้ามีอนาคตที่สดใสในประเทศไผ่ยักษ์ข้อเรียกร้องเพียงอย่างเดียวก็คือเจ้าต้องทำงานหนักข้าจะไม่สอนคนที่หวังเก็บเกี่ยวผลประโยชน์โดยไม่หว่านเมล็ด ชีฮาวรู้สึกดีใจและรีบเอ่ยคำนับขอบคุณศิษย์พี่หลี่ไม่สิขอบคุณท่านอาจารย์ที่สอนการปรุงยาให้กับข้า Li Qi เย่หยุดเขาก่อนจะส่ายหัวข้าไม่ใช่คนที่จะรับศิษย์เร็วเกินไปวันนี้ข้าจะสอนเจ้าปรับแต่งน้ำทิพย์ก็เพราะการพบกันของโชคชะตาในอนาคตเพียงเรียกข้าแค่ศิษย์พี่ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับพิธีการอื่นๆชีฮาวเกาศีรษะของเขาอย่างครุ่นคิดก่อนจะฟัง Li Qi เย่และเอ่ยหากศิษย์พี่หลี่พูดเช่นนั้นข้าก็จะทำเช่นนั้นพวกเขากลับไปยังภูเขาหยกโลหิตและ Li Qi เย่ได้เริ่มต้นสอนชีฮาวเขานั้นฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์แล้วและสามารถจากไปได้ตลอดเวลา หากไม่ติดว่าต้องสอนชีฮาวในเวลานี้ Li Qi ye ผนึกห้องของเขาพร้อมด้วยผนึก5ประตูนั่งสมาธิขณะที่วงแหวนชีวิตของเขาหมุนวนหยดเลือดชีวิตหยดลงบนจานหยกขณะที่พรสวรรค์ของเขาลอยสูงขึ้นเปลี่ยนมันให้เป็นรากฐานเต่าที่แตกต่างกัน13วงแหวนนั้นหมุนวนขณะที่แยกตัวจากกันบางอันกลายเป็นสมบัติบางอันบ่มเพาะสมุนไพรวิญญาณและบางอันนั้นกลั่นสมบัติระดับชีวิตภายในวงแหวนหลักหินโชคชะตาที่ได้รับมาจากภูเขามังกรศักดิ์สิทธิ์ลอยอยู่บนชั้นฟ้าหินก้อนนี้นั้นน่าประทับใจอย่างมากมันไม่ต้องการความช่วยเหลือของ Li Qi ye และสามารถกลั่นตัวเองด้วยเปลวไฟแห่งชีวิตได้การกลั่นตัวเองนี้มันอนุญาตให้รูปแบบผนึกของมันใหญ่ขึ้นมันจะกลายเป็นสมบัติผนึก Li Qi ye ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับสมบัติพรสวรรค์ที่แท้จริงของเขาที่กำลังกลั่นตัวเองและเขาก็อนุญาตให้มันทำตามใจขณะนี้ภายใน13วงแหวนไข่หินนั้นเอาสิ่งสกปรกทั้งหมดออกด้วยตัวเองความจริงก็คือ Li Qi ye ยังไม่ได้ศึกษาไข่หินที่ได้รับมาจากหลุมฝังศพบรรพกาลความจริงก็คือไข่หินก้อนนี้นั้นหยิ่งยโสอย่างมากแม้แต่หินโชคชะตาจากภูเขามังกรศักดิ์สิทธิ์ก็ยังไม่ใช่คู่มือของมันมันไม่ใช่จนกระทั่ง Li Qi ye เปิด13วงแหวนกระทั่งไข่หินนั้นก็ยอมรับและให้ที่กับหินโชคชะตา Li Qi ye ไร้ความหวังกับไข่หินที่หยิ่งยโสนี้ไข่หินใบนี้พิจารณาให้13วงแหวนเป็นบ้านของมันและเขาไม่สามารถขับไล่มันออกไปได้แม้ว่าจะต้องการก็ตาม วิงพรสวรรค์ที่แท้จริงของ Li Qi ye ส่องประกายก่อนจะกลายเป็นอักขระและพุ่งออกมาฉบับคัดลอกที่เหมือนกันอีกเล่มหนึ่งปรากฏขึ้นพร้อมกับอักขระที่ถูกสลักสามารถเห็น3ดวงจิตภายในจิตแห่งความตายนี่เป็นสิ่งที่ Li Qi ye ต้องการฝึกฝนจากคัมภีร์แห่งความตายที่ได้รับมาจากหลุมฝังศพแห่งลางร้ายในฐานะหนึ่งใน9คัมภีร์สวรรค์ลับมันเป็นสิ่งที่ท้าทายสวรรค์และน่ากลัวอย่างมากมันไม่มีคัมภีร์หรือทักษะใดในโลกที่อนุญาตให้ Li Qi ye กลั่นร่างกายของตัวเองนี่เป็นคัมภีร์ที่ประเมินค่าไม่ได้และมี4ลักษณะที่ต่างกันจิตแห่งความตายบทแห่งความตายผนึกแห่งความตายและบันทึกแห่งความตายจิตแห่งความตายเป็นสิ่งแรกที่เขาเลือกที่จะบ่มเพาะเพราะอาจจะกล่าวได้ว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับเขา เขาเข้าใจความลึกลับของคัมภีร์แห่งความตายดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขาที่จะสร้างจิตแห่งความตาย จิตแห่งความตายในเวลานี้มันได้คัดลอก3ดวงจิตของ Li Qi ye ภายในพรสวรรค์ที่แท้จริง1คน3จิตวิญญาณและการบ่มเพาะทั้ง3จิตวิญญาณเป็นส่วนหนึ่งของพรสวรรค์ที่แท้จริงหลังจากประสบความสำเร็จในการสร้างจิตแห่งความตายเขาสามารถแบ่งออกเป็น3ส่วนหรือ3จิตวิญญาณจากนั้นก็ซ่อนพวกมันเอาไว้ด้วยการซ่อนจิตแห่งความตายทั้ง3ตราบใดที่พวกมันยังไม่ถูกทำลายเขาก็จะไม่สามารถตายได้แม้ว่าร่างกายของเขาจะถูกทำลายไปพร้อมกับพรสวรรค์ที่แท้จริงจิตแห่งความตายก็จะทำให้เขากลับมามีชีวิตอีกครั้งพร้อมกับสร้างร่างกายและพรสวรรค์ขึ้นมาใหม่ นี่เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับผู้ฝึกตน การสร้างร่างกายขึ้นมาใหม่ทว่าคัมภีร์แห่งความตายทำให้มันเป็นไปได้ ตราบใดที่จิตแห่งความตายยังคงอยู่ มันยังมีโอกาสเกิดใหม่ แม้ว่าหนึ่งในพรสวรรค์ที่แท้จริงจะถูกทำลาย แน่นอน สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้เขามีชีวิตนิรันดร์ มันช่วยทำให้เพียง Li Qi ye ไม่สามารถตายได้ ผู้ฝึกตนจะมีชีวิตจนกระทั่งเวลาและพลังงานของพวกเขาหมดลง แม้แต่จิตแห่งความตายก็ยังช่วยพวกเขาจากกฎนี้ไม่ได้ มันเพียงช่วยพวกเขาจากความตายที่คาดไม่ถึง และไม่ได้ช่วยจากความตายตามธรรมชาติ ตอนนี้ Li Qi ye กำลังคิดถึงสถานที่ที่ซ่อนจิตแห่งความตายทั้งสามแม้ว่าเขาจะซ่อนมันไว้ที่ใดหรือผนึกไว้กับสิ่งของใด ตราบใดที่มันยังไม่ถูกทำลาย เขาก็ยังมีโอกาสฟื้นตัว เขาต้องการไตร่ตรองเกี่ยวกับสถานที่และสิ่งของ3สถานที่ที่เหมาะสม เขาต้องการแยกพวกมันและเก็บเป็นความลับสุดยอด นี่จะช่วยทำให้เขามีชีวิตอยู่จนกว่าอายุขัยของเขาจะหมดลง หากทำสิ่งนี้สำเร็จ มันจะมีเพียงแค่2วิธีที่จะทำให้เขาตายได้ 1 คือมีบางคนหาจิตแห่งความตายทั้ง3ดวง และทำลายพวกมันทั้งหมด และ2คือรอจนกระทั่งเขาแก่ตาย ดังนั้น Li Qi ye ต้องเผชิญหน้ากับเรื่องที่สำคัญมาก คือหาสถานที่หรือหาสิ่งของที่เหมาะสม และหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในอนาคต นี่ไม่ได้เป็นภารกิจที่ง่าย มีเพียง Li Qi ye ที่รู้ว่าในอนาคต เขาจะต้องเผชิญหน้ากับสถานการณ์อันตราย ที่ยากจะจินตนาการขนาดไหน ก่อนวันนั้นจะมาถึง เขาจะต้องรับประกันว่าจิตแห่งความตายของเขายังคงอยู่ปลอดภัย Li Qi ye ระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับเรื่องนี้ เพราะเขารู้ว่าเขาจะต้องเผชิญหน้ากับอะไรในอนาคต ทั้ง3สถานที่จะต้องเป็นสถานที่ลับอย่างสูงสุด เขานั้นยังคงเก็บตัวบ่มเพาะที่ภูเขาหยกโลหิต ขณะที่สอนชีห้าวแก่นน้ำทิพย์ภายในพริบตา3เดือนก็ผ่านไป วันนี้มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญมายังภูเขาหยกโลหิต ท่านปูเปย ชีห้าวนั้นประหลาดใจที่ได้เห็นแขกคนนี้ ในสถานที่แห่งนี้ หัวหน้านักปรุงยาอย่างท่านปู่เป่ยนั้น มีสถานะที่ยิ่งใหญ่ ดังนั้นการมาถึงอย่างกระทันหันของเขาทำให้หัวใจของชีห้าวหวาดกลัว เขาไม่คาดว่าจะเห็นท่านปู่เป่ยมาที่นี่ด้วยตัวเอง เพียงออกคำสั่งเขาก็สามารถสั่งศิษย์ให้มาแทนได้ ท่านปู่เป่ยมาถึง และไม่ได้สนใจการแสดงออกของชีห้าว เขาจับมือของชีห้าวเลยเสียงสั่น บอกมา บอกข้ามา สหายของเจ้าอยู่ที่ใด ชีห้าวนั้นกลายเป็นหวาดกลัว หลังจากเห็นการแสดงออกของท่านปู่เป่ย และคิดว่า Li Qi ye ได้สร้างปัญหาใหญ่อะไรขึ้นมาหรือไม่ เขาเอ่ยถามเสียงสั่น ท่านปู่เป่ยศิษย์พี่ทำอะไร ท่านปู่เป่ยเอ่ยตอบอย่างรวดเร็ว ไม่มี พาข้าไปหาเขา ข้าต้องการจะปรึกษาเขา ชีห้าวถอนหายใจด้วยความโล่งอก และเอ่ย ศิษย์พี่หลี่อยู่ข้างใน ชีฮาวพบว่ามันค่อนข้างแปลก ปรึกษางั้นเหรอ ท่านปู่เป่ยนั้นมีชื่อเสียงในที่แห่งนี้อย่างมาก เช่นนั้นทำไมตัวตนเช่นเขาถึงมาที่นี่ด้วยตัวเอง เพื่อปรึกษากับศิษย์พี่หลี่ พาข้าไปหาเขา ท่านปู่เป่ยนั้นรีบเข้าไปในบ้าน กล่าวให้ถูกก็คือเขาลากชีฮาวเข้าไปในบ้านของตัวเอง ชีฮาวแทนที่จะเดินนำกลับถูกท่านปู่เป่ยลากไป เกิดอะไรขึ้น Li Qi ye บังเอิญก้าวออกมาจากห้องและเห็นท่านปู่เป่ยลากชีฮาวเข้ามาและเอ่ยอย่างประหลาดใจ ศิษย์พี่หลี่ ท่านปู่เป่ยต้องการพบท่าน ชีฮาววิ่งเข้ามาหาเขาและเอ่ยกระซิบ ท่านปู่เป่ยนั้นเป็นคนดี หากท่านมีอะไรท่านสามารถบอกท่านปู่เป่ยได้เลย ชีฮาวนั้นสังเกตเห็นความรีบร้อนของท่านปู่เป่ย เขาจึงคิดว่า Li Qi ye อาจจะทำอะไรผิดพลาดมา ท่านปู่เป่ยไม่ได้สนใจชีฮาวก่อนจะโค้งคำนับ Li Qi ye และเอ่ย การพบกันครั้งสุดท้ายของพวกเรา ชายชราคนนี้อับอายจริงๆ ที่มองไม่เห็นภูเขาไทซาน ได้โปรด อนุญาตให้ข้าได้แนะนำตัวเองก่อน ข้าชื่อเป่ยหวัง ข้าขอทราบนามของนายน้อยได้หรือไม่ Li Qi ye Li Qi ye มองไปยังชายชราและเอ่ยอย่างสบายๆ